อนิจจัง บ่เตียง มันกาย กายเกิด พินา ยัง ความ ตายเป็นเกิดกาย แม่ พี่แผ่ ไป เฮย คือดังลูกปาดน้ำหอกแล้วตักแถม จาติ ก่อจะตั้ง เป็น คน เปีย ที่แผ่ เต็มท้อง บ่มี สงสารต้อง เตียว แสนจาดหมื่นเฮย คือดังลูกปากน้ำถอกแล้วตักแถม เสียงสารเสียงแหบหาย โหยหา เสียงพินาศเว ตา ลำหา เสียงสิและสถาน โศกเสียงญาติกา โย ไทยทเวศวางโศ กังวันตามิศิลาสาขมัทเมพันเต สาธุสาธุองค์การสังฆาแด่สลีลาลางและจิตตดวงวิญญาณ ของท่านพระครูสังฆรักษ์สมบัติอภิรามณิโยท่านเจ้าบัดนี้นามโอกาสพิเศษมาเถิงโดยจิตคำหนึ่งบ่หูแล้ว เพราะว่าท่านเจ้า ได้ลาลากลางแกล้วไปจากอาวาสนอสันหาน เหล่ายาวตาย หานันตรวิเศษหริปุญใจนางกราบัดนี้นา พุ่งข้าตั้งหลายและมุลาสัทธาได้ปากันน้อมนำมายังทุปาบุพาลัญจา ดวงดอกเข้าตอกดอกไม้และลำเตียน จำเนียนไว้เนื้อขันธรรมเลศ มานมนิ้วเนตจังขอสมมายังสลีละลาง และจิตตะดวงวิญญาณแห่งท่านเจ้าล้นว่าผู้ข้าตั้งหลาย ได้ประมาตาโดยกายวจีและมโนกรรมได้สลังพังพลาดโดยความตั้งใจก็ดีบ่ได้ตั้งใจ ก็ดี ได้ขึ้นตีต่ำได้ยำตีสูงคำกายยังสลีละลางเพ่งตั้งเจ้าก็ขอ ตั้งเจ้าจงได้งดโทษโทษอโหสิกรรม อย่าได้เป็นปาปกรรมมันมาติดแปดขอตั้งเจ้า จงได้ลาลดอดเสียยังโตสาปมาณธรรมกรรมตั้งหลายตั้งมวลอย่าได้ห่วงหาและ ลาย ว่าสันหานเราเย้าไตตีนี้สัทธานุ่มเทาจากช่วยกันดูแลเล่าจูคนคนเนื้อสมพระสงฆ์ ตั้งเจ้ายังอยู่ ขอน้ำบุญนั้นผู้ข้าตั้งหลายได้การตำนี่นา อุทิศผายแผ่คือถึงแก่ตั้นเจ้าเข้าสู่เนรปานนั้นจงจะมีเตียงแต่ดี แลนาง มัทุบุภามาลาดอกไม้ นบขาบไหวปูจา แสดงคารวะขมาโตสา แต่ สรีระร่างและจิตตะดวงวิญญาณท่านพระครูสังฆรักษ์สมบัติอภิรัมมณีโยตั้นเจ้า หากได้พิดผวนขบวนแบบเบ้าจีมโนในล่วงแล้ว จงอดโตสาขมากัดแล้วฮือหายจากเผ่าผู้คิงคน ความดีนอกนั้นอันเป็นกุศล ขอฮือบันดลปกสาห่มเก้า ส่วนบุญใดๆที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์กิจวิธาน และท่านพระใบฎีกาจรูนหาณทินโนฮักษาการเจ้าวาดวัดเหล่ายาวใต้เจ้าคณะตำบลเหล่ายาวและพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรคณะสงฆ์ตำบลเหล่ายาวคณะสงฆ์อำเภอบ้านโฮ่งคณะสงฆ์วัดวชิรธรรมสาธิตกรุงเทพได้กระทำมาบ่ละหลายปีควบเข้าผ่านมา ขอบุญเยื่องนั้นตามตยหักษาคืออยู่ตีคาร้อยสาวขวบเข้าร้อยสาวขวบเข้า วันตา มิพันเตสัมปังอัมปาราทังคามาทาเมพันเตมยากาตังปุญ สามินาอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังหาตปังสาธุสาธุอนุโมตามิวันตามิพันเต ราทังคมันทะเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัมพังสามินาตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมตามิวันตามิพันเต นิมนต์เอาขันเข้าตอกดอกไม้เข้าไปเกณฑ์ที่ผาศาสตร์ ขอตุลุงยวงตันพระครูสังฆรักษ์สมบัติอภิรัมมณีโย ได้ปงวัดปงวาเสนาสนะกุฏิวิหารสิ่งของอันเป็นเครื่องใจ อันเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคสัมมณบริขาร ขอตุลุงจะได้ห่วงหาอะไร นับแต่นี้ไปเบื้องหน้าคณะสงฆ์จะได้ช่วยกันดูแลอุปถากอุปถัมภ์วัดเหล่ายาวใต้เพื่อการกุงรุ่งเรืองดีงามสืบต่อไป ตุลุงได้หับหูหับทราบปงวัดปงวานนะครับเลิกความขันลงหั่นเอาขันเข้าตกดอกไม้เข้าเกณฑ์ ไวยาวัจกรเด็กวัดนำวัด ได้สมมาคารวะสักเตื้อ ได้ประมาตะโดยกายโดยวาจาโดยใจ ได้ทำงาน พ่อวัดภาวาช่วยกันกำจูอุดหนุน บัดนี้โอกาสวาระสุดท้ายก็ได้สมมาคารวะซึ่งกันและกันจะได้เป็นป่าประกำติดจ่องห้อยไปเบื้องหน้า สัพพังอปาราทังคัมมาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิต สามินากาตังปุญญังไมหังทาตปังสาธุสาธุอนุโมทา มิ